โอเคครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะพาน้องๆมา ลองเล่นตัวแขนกล CiRA Edu Robot นะครับ กับงานแยกขยะนะครับ ก็ มาดู station ของเรานะครับ เราก็จะต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีหุ่นยนต์ของเรา ซึ่งภายในหุ่นยนต์นะครับ station ของเราก็จะมีที่สำคัญนะครับ ก็คือตัว Workspace นะครับ ก็คือตัว กล่องสีดำนะครับ แล้วก็ กล้องนะครับเว็บแคมซึ่งจะต้องตั้งอยู่ ภายนอกหุ่นยนต์นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อความสะดวกนะครับ พี่ก็เลย มีตัวอย่างของตัวโปรแกรมนะครับ ที่จะให้น้องๆได้เอาไปต่อยอดกันนะครับ เพราะว่าถ้าน้องๆทำเองตั้งแต่แรกน่าจะ ยากนะครับ ก็เลยแบบทำให้นะครับ ซึ่งตัวชื่อตัวของโปรแกรมนะครับ มันก็จะชื่อนี้นะครับ โดยในไฟล์ประกอบการอบรมนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยนะครับ พี่ก็ปิดโปรแกรมเก่านะครับ แต่ว่าตัวของหุ่นยนต์นะครับ อันนี้น้องๆก็เปิดทิ้งเอาไว้เลยนะครับ จะอยู่ใน ไฟล์ประกอบการอบรมนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวอันสุดท้าย แล้วก็ชื่อ flow นี้นะครับ วิธีการเปิดโปรแกรมนะครับ น้องๆก็ไม่ต้องไปโหลด flow นะครับ แค่ดับเบิลคลิก รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะเปิดตัวโปรแกรม CiRA Core ขึ้นมาให้นะครับ อ่ะ มันเปิดมาแล้ว รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนเราเปิดครั้งแรกนะครับ ถ้าจะเปิดหุ่นยนต์นะครับ น้องๆจะต้องเปิด ตัวนี้ทิ้งเอาไว้ ก่อนนะครับ มันถึงจะไม่ crash นะครับ แต่ถ้าใครเผลอไปเปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะ crash นะครับ ดังนั้นต้องเปิดตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็รอเวลามัน initial ก่อนนะครับ มันจะใช้เวลาหน่อยนะครับ อันนี้คือโปรแกรมนะครับที่ทางพี่ทำเอามาไว้ให้ พวกเรานะครับ มันจะเป็นตัวโปรแกรมที่ มันจะมีขั้นแรกเลยนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ก็คือพี่จะไปแนะนำน้องๆในส่วน flow ข้างบนนะครับ ก็คือ flow ที่เราจะต้องเปิดกล้องและก็ run เอ ไอ แบบ Cart-XY นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ อยู่ใน flow นี้นะครับ อ่าก็คลิกฟันเฟืองนะครับ เลือกกล้องนะครับ อย่างของพี่คือ ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูความละเอียดที่ หกสี่ศูนย์ สี่แปดศูนย์ นะครับอ่ะทีนี้ต่อไป ปรับมุมกล้องนะครับ ให้มองเห็น Workspace ของเรานะครับ ให้ภาพที่มันได้ออกมานะครับ มองเห็นตัว Workspace โอเค ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนก็ได้อ่ะปรับความชัดนะครับ หมุนปรับความชัด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็คือ เรามาเล่นตัว Cart-XY นะครับ Cart-XY คืออะไรนะครับ มันคือ กล่องที่ เอาไว้ให้เราตรวจจับ Object และก็ตรวจจับตัวมุมนะครับ และมันจะแปลงให้กลายเป็นระบบพิกัดหุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับ คือเป็นกล่องที่สะดวกมากๆนะครับ กล่องนี้นะครับ น้องๆจะเห็นว่ามันมีอยู่ สอง แท็บ สาม แท็บ ข้างล่างนะครับ อันแรกคือ Detect Reference นะครับ คืออันล่าง น้องๆจะต้องไปอัปโหลดโมเดล เอ ไอ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ เอ ไอ ที่ตรวจจับว่า มุม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อยู่ตรงไหนนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม คืออะไร มันคือไอ้นี่นะครับ เนี่ย อาร์ หนึ่ง สีแดง อาร์ สอง สีเขียว อาร์ สาม สีน้ำเงิน อาร์ สี่ สีเหลืองนะครับ ก็ทางพี่ได้ train เอาไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวไปอัปโหลดกันเลยนะครับ วิธีการอัปโหลดนะครับ ก็คลิกปุ่มฟันเฟืองที่ Cart-XY เวอร์ชันสอง เลือก Detect Ref ด้านล่าง กด Config คลิกเพิ่มนะครับ เลือก ตั้งชื่อโมเดล เอ ไอ อ่าเป็น ดับเบิลยู จี Ref นะครับ จากนั้นก็วิ่งไปหาที่ไฟล์ประกอบการอบรม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็เลือกอ่าตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่พี่ๆเขา train ออกมาให้แล้ว ก็กด choose ไปเลยนะครับ ทีนี้ลองกด button run ดูก่อนนะครับ อ่ามันยังไม่มานะครับ เพราะว่า ตัวนี้ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ พวกเราจะต้องอัปโหลดตัวโมเดล เอ ไอ ของเราที่ตรวจจับ Object นะครับ Object ใน ในอันนี้ก็คือตัวที่เราเอาไว้แยกขยะนะครับ ตัวของ Object นี่คือตัวโมเดลที่แยกขยะนะครับ ของพี่ก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะ อยู่ในหน้าจอของพี่แล้วนะครับ พอดีพี่ดาวน์โหลดมาไว้แล้วเนาะ ก็คือตัวนี้ นะครับ ซึ่งมันจะแยกขยะนะครับ พี่ก็ไป อีกแท็บหนึ่งนะครับ Detect Object ที่ต้องการก็ อัปโหลดโมเดล เอ ไอ นะครับ ชื่อ ดับเบิลยู จี Object ก็ได้ โอ บี เจ แล้วก็ไป browse นะครับ หาตัว โมเดล เอ ไอ ที่ตรวจจับ Object หรือแยกขยะนะครับ อ่ะ คือนี้นะครับ ก็กด choose เข้าไปนะครับ ทีนี้พอเรากด button run ดูนะครับ อ่ะ น้องๆก็จะเห็นว่า ถ้ามันถูกต้องนะครับ เนี่ย ถ้ามันถูกต้องก็คือกล้องของเราจะต้องเห็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ ถูกต้องนะครับ บางทีน้องๆอาจจะต้องจัดมุมกล้องจัดแสงให้เหมาะสมนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการ ตั้งกล้องเว็บแคม Cart-XY นะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คือ เราจะ เดี๋ยวพี่จะข้ามตัว homography ไว้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวข้ามไปก่อนอ่ะขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือพี่จะพาพวกเรามารู้จักตัวกล่องนี้นะครับ ก็คือตัวในส่วนของการ standby นะครับเนี่ย standby นะครับ standby คืออะไรก็คือถ้าเรากด button run มันจะปั๊ม off และจะเคลื่อนที่หุ่นยนต์ให้อยู่ในสถานะ standby pose นะครับ standby ก็คือเหตุการณ์ที่ตำแหน่งของหุ่นยนต์นะครับ มันจะไม่บังกล้องนะครับเนี่ยถ้าน้องๆมาดูตอนนี้นะครับ น้องๆก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์นะครับ มันอยู่ตรงนี้ซึ่งมันบังกล้อง ดังนั้นเราก็จะต้องขยับหุ่นยนต์ให้มันมองไม่เห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่กด button run นะครับ อ่ะปึ๊บ เนี่ยมันก็จะไปที่ standby pose นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะไม่บังละนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ นะครับ แล้วก็เห็น Object ด้วยนะครับ เนี่ยที่มันจะแยกขยะว่ากระหล่ำปีตัวนี้เป็นขยะเปียกนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยว ปรับมุมกล้องไม่ให้มันกระพริบนะครับ อ่า พอดีมันอาจจะมีบางช็อตที่มันกระพริบ อ่า โอเค ถ้าเราเห็นว่ามันกระพริบนะครับ บางทีมัน detect reference ไม่ได้ น้องๆอาจจะต้องปรับมุมกล้อง ปรับโฟกัสให้ชัดนะครับผม โอเค อันนี้เดี๋ยวพี่ย่อลงก็ได้นะครับ ก็จบไปที่ตัว standby นะครับ อันถัดมานะครับ ก็คือ flow นี้นะครับ flow นี้ก็คือเป็น flow ที่เราจะเริ่มนะครับให้หุ่นยนต์นะครับ เข้าไปทำงานนะครับ อย่างนี้คือถ้าพี่กด button run เขาจะไปเช็คว่าเฮ้ยมันเจอ object หรือเปล่า ถ้ามันเจอ มันจะไปที่ move script นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่แบบ relative rel นะครับ ลงลงไปนะครับ ก็แต่ถ้ามันไม่เจอ ถ้าถ้ามัน false มันก็จะค้าง สาม วิ แล้วก็ออกนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันวนลูปก็เอาสายมาต่อได้นะครับ อันนี้พี่ก็ทำเผื่อเอาไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลอง run ให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ลอง run ให้ดู อ่า โอเค อ่ะ ถ้าพี่กด button run นะครับหนึ่งอ่าสองปุ๊บ เนี่ยนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่จะอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ถ้าเรา train เอ ไอ ดีนะครับ มันจะ detect object ได้ แล้วน้องๆจะเห็นว่ามันจะบอกว่า x y อยู่ในตำแหน่งเท่าไหร่นะครับ ใน workspace นี้ ซึ่งไอ้ x y ตัวนี้มันจะถูกส่งไปให้ไปกับส่งให้กับหุ่นยนต์นะครับ แล้วหุ่นยนต์ก็จะเคลื่อนที่นะครับ เราจะใช้กล่องนี้นะครับ move script อันนี้ อ่า เนี่ย มันก็จะเอามาจากตัว target x นะครับ ก็คือไอ้ตัวเลขอย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเป็น y ก็คือลบสิบแปด อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วด้วยค่า z ที่คงที่ค่า Z ตรงนี้เอามาจากไหนนะครับ เราสามารถไปเอาค่ามาจากนั่นหน้าจอโปรแกรมของตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นค่า Z ตรงนี้ไหมครับ ก็คือ หนึ่งสี่แปด อะไรประมาณนี้นะครับ น้องๆสามารถกำหนดระยะ Z ได้ตามต้องการเป็นความสูงนะครับ ก็สามารถมา edit แก้ไขใน Move Script ได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ พี่จะพาพวกเรามาดูกล่องนี้นะครับ เคลื่อนที่แบบ relative หรือ อาร์ อี แอล นะครับ อาร์ อี แอล คืออะไรนะครับ ก็คือหลังจากที่หุ่นยนต์นะครับ เคลื่อนที่ move script มานะครับ มาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ด้วยระยะ Z เท่านี้ น้องๆก็จะต้องขยับหุ่นยนต์ลงเข้าไปหยิบ Object นะครับ เข้าไปหา Object นะครับ เพราะว่าถ้าเราวิ่งเข้าไปชน Object เลย มันก็จะชนพื้นใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องเคลื่อนที่ไปด้วย x y แต่ให้มันสูงจาก Object แล้วถ้าเราอยากจะจะเอาเข้าไปล่ะ น้องๆก็สามารถเปิดปั๊มตรงนี้นะครับ เปิดปั๊มลม อ่ะ ก็ on เอาไว้นะครับ เนี่ย แล้วทีนี้หุ่นยนต์มันจะเคลื่อนที่ลงไปด้วยตำแหน่งณปัจจุบันที่ลบ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ก็คือจากเดิมอยู่ที่เท่าไหร่ มันจะเคลื่อนที่แบบ relative ไป ยี่สิบห้า มิลนะครับ จากนั้นมันก็จะเปิดปั๊มไปพร้อมๆกันเนาะ พอมันถึงตำแหน่งเป้าหมายปุ๊บ มันก็จะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแบบ relative ด้วยความสูง ห้าสิบสาม มิลนะครับ อ่า พี่เปิดแล้วนะนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่จะลองรันให้ดูนะครับ กดไปที่ standby อ่า เพราะว่าเราต้องกลับไปที่ standby นะครับ หุ่นยนต์เราต้องอยู่ในสถานะ standby ทุกครั้ง เพราะว่ามันจะไม่บังกล้องเนาะ กด button one มันจะเข้าไปหยิบ Object เนี่ย มันเปิดปั๊มนะครับ อ่า เนี่ยครับ เอาใหม่นะครับ พี่จะไปที่ปิดปั๊ม standby นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้พี่เคลื่อนที่ไปนะครับ เข้าไปหา Object ลงไปนะครับ ก็ทีนี้น้องๆก็จะเห็นนะครับว่า ถึงแม้มันจะเคลื่อนที่ไปนะครับ แต่ Object ของเรานะครับ หุ่นยนต์มันก็ move หา Object ได้ไม่ตรงนะครับ เพราะว่าค่า cart xy ตัว reference นี้ของเรายังไม่ถูกต้องนะครับ เนี่ย พอดีว่าค่าตัวนี้คือค่าที่พี่ทำเอาไว้นะครับ ซึ่งหุ่นยนต์ของน้องๆแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ ไอตัวนี้เนาะก็คือค่าตัว setting ตรงนี้ ดังนั้นมันก็เลยเคลื่อนที่ไปแต่ มันดูด Object ไม่ได้นะครับ เราจะต้องรู้จักวิธีการหาค่า x y ของแต่ละ reference แต่ละ reference นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะพาพวกเรามาหานะครับผม